ค่ะในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะคะทางสมาคมก็เล็งเห็นว่าภาษี มรดกภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะคะมันใกล้ตัวเข้ามาทุกทีแล้วนะคะในขณะนี้เองเนี่ยนะคะภาษีมรดกก็ได้ผ่านครม.กันมาแล้วซึ่งเชื่อแน่ว่าก็คงมีผลบังคับใช้ทันทีในปีหน้านะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตอนนี้ก็ยังเป็นยังยังไม่ได้ข้อสรุปกันชัดเจนนะคะแต่ก็มีแนวโน้มนะคะว่ารัฐบาลในชุดนี้จะสามารถผ่านร่างกฎหมายตรงนี้และนำออกมาบังคับใช้ได้อีกเช่นกันอาจจะใช้เวลายาวกว่าภาษีมรดกนิดนึงนะคะทางสมาคมเองจึงเล็งเห็นว่าการจัดงานภาษีมรดกและภาษีที่ดินในครั้งนี้เนี่ยนะคะน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเอ่อผู้ประกอบการนะคะรวมถึงประชาชนทั่วไปในจังหวัดสงขลาซึ่งเราเองทางสมาคมเองเนี่ยนะคะเป็นองค์กรส่วนหนึ่งนะคะที่ขับเคลื่อนธุรกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดสงขลานี้เราเองก็อยากจะนำเสนอข้อมูลนะคะในเชิง ที่ทางสมาคมสามารถที่จะสืบค้นมาได้นะคะสามารถที่จะ ขอความอนุเคราะห์จากวิทยากรนะคะ ทางกรุงเทพนะคะมาให้ความกระจ่างให้กับผู้ประกอบการรวมถึงสมาชิกและประชาชนผู้สนใจทั่วๆไปนะคะเชื่อแน่ว่าประเด็นนี้อยู่ในความสนใจของทุกๆคนอยู่ณขณะนี้ค่ะผลกระทบเนี่ยนะคะไม่เพียงแต่ภาคอสังหานะคะที่จะมีผลกระทบแน่นอนค่ะต้องมีผลกระทบกับประชาชนที่ถือครองที่ดินอยู่จำนวนมหาศาลด้วยในส่วนของภาคอสังหาเราผู้ประกอบการเราก็คงจะต้องคิดแล้วก็วางแผนในการทำงานที่ที่กระชับแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าการถือครองที่ดินไว้เป็นจำนวนมากๆแล้วก็นานๆเนี่ยนะคะต่อไปเนี่ยมันไม่เป็นผลดีนะคะราคาที่ดินเพิ่มใช่แต่ว่า ภาษีต่างๆที่ถูกเรียกเก็บเนี่ยนะคะก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยซึ่งการการที่ภาษีที่เรียกเก็บเนี่ยนะคะทำให้ต้นทุนที่ดินเพิ่มในการที่จะ ทำบ้านขายหรือจะจัดสรรที่ดินขายเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ทุกอย่างต้องขายแพงขึ้น นะคะมันก็จะตกกับผู้บริโภคอีกเช่นกันนะคะที่จะต้องรับภาระในการที่จะต้องซื้อที่ดินหรือซื้อบ้านในราคาซึ่งแพงขึ้นนะคะสภาวะอสังหาบ้านเราเนี่ยนะคะวันนี้เองทางวิทยากรได้เรียนว่าทางกรุงเทพเองเนี่ยนะคะและปริมณฑลเนี่ยนะคะครึ่งปีห้าเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อมีการเติบโตเพิ่มขึ้น มากเท่าๆกับปี ห้าหกต้นปีที่ผ่านมานะคะแต่สำหรับทางสงขลาเราเนี่ยนะคะยังมองได้ว่าเอ่อก็ยังคง ชะลอตัวนะคะกับก็ยังเอ่อยังคงอยู่ในสภาพที่ทุกคนจดจดจ้องจ้องกันอยู่ ผู้ประกอบการเองก็รอจังหวะที่จะทำโครงการต่างๆนะคะเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจบ้านเราณขณะนี้ก็ยังไม่เป็นที่ ดีเท่าที่ควรเนื่องจากภาวะการเกษตรนะคะพืชผลทางการเกษตรบ้านเราเนี่ยนะคะหลักๆก็คือในเรื่องของยางพาราเนี่ยนะคะเอ่อก็ยังคงประสบภาวะราคาตกต่ำอยู่นะคะเกษตรกรที่ทำนากุ้งก็ยังประสบปัญหาเกี่ยวกับโรค อี เอ็ม เอส อะไรกันอยู่เนี่ยนะคะทำให้รายได้ของประชากรในพื้นที่เราเนี่ยนะคะเอ่อ ไม่เพียงพอที่จะสร้างภาระในการที่จะ ตัดสินใจซื้อขายบ้านนะคะตัดสินใจที่จะเป็นหนี้ในการซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยนะคะจริงๆแล้วถามว่าความต้องการในการเลือกซื้อหาที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะของคนในพื้นที่เราเนี่ยยังมีอยู่มากนะคะหลายหลายหลายครอบครัวนะคะมีการที่จะต้องเอ่อขยายครัวออกมาเนื่องจากว่ามีการแต่งงานนะคะแล้วก็ต้องมีการขยายครอบครัวออกมาแต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของรายได้ที่ยังไม่มั่นคงเท่าที่ควรนะคะจึงต้องรอโอกาสกันต่อไปเชื่อแน่ว่าในปีหน้าถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยนะคะมีงบประมาณออกมาสนับสนุนหรือออกมากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วทำให้รายได้ของประชากรเนี่ยนะคะกระเตื้องขึ้น ภาครัฐก็ดีภาคเอกชนก็ดีสามารถที่จะมีเมกะโปรเจกต์เกิดขึ้นมันจะมีเงินสะพัดเข้ามาในระบบเมื่อนั้นเชื่อว่าธุรกิจอสังหาในในจังหวัดสงขลาหรือในภาคใต้เราเนี่ยนะคะยังสามารถที่จะเติบโตนะคะแล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าไปได้อย่างอย่างอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเชื่อแน่ว่ายังไม่นิ่งค่ะ นะคะเพียงแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยนะคะเรารอเวลาผู้ประกอบการทุกคนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะอย่างกรรมการในสมาคมของเราทุกคนเนี่ยนะคะเอ่อก็วางแผนกันนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาล kick off โปรเจกต์ดีๆเนี่ยนะคะทุกคนก็มีโปรเจกต์ที่วางไว้ในใจแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าทำโครงการใหม่ๆได้ทันทีเช่นกันค่ะก็ก็คงต้องเรียนให้ทราบนะคะว่าไม่ว่านะคะเอ่อภาษีมรดกก็ดีหรือภาษีที่ดินก็ดีย่อมส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็รายได้ของทุกๆคนนะคะแต่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะอย่าตื่นตระหนกค่ะขอให้มีสตินะคะแล้วก็ตั้งมั่นอยู่กับเหตุและผลนะคะเชื่อแน่ว่ารัฐบาลคงจะคิดอ่านมาดีแล้วนะคะว่าเอ่อความเหมาะสมของการเสียภาษีนะคะที่ดินสิ่งปลูกสร้างหรือภาษีมรดกเนี่ยนะคะที่เหมาะสมกับประชาชนคนไทยของเราเนี่ยนะคะน่าจะอยู่ที่ตรงไหนนะคะซึ่งกว่าที่จะออกมาใช้เชื่อว่าคงจะต้องมีการกลั่นกรองและคงจะต้องเอ่อฟังความคิดเห็นของประชาชนคนรอบด้านที่มีผลกระทบโดยตรงค่ะ